ยินดีต้อนรับนะคะเด็กๆทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเราค่ะ และห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยตรงกับวันศุกร์นะคะ และวันศุกร์แบบนี้ก็จะต้องเป็นศุกร์หรรษาค่ะเด็กๆคะแต่จะหรรษาอย่างไร เด็กๆเนี่ยจะต้องติดตามชมนะคะ ให้ตลอดคลิปเลยนะ แล้วครูโบเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์เด็กๆค่ะว่าหรรษาอย่างไรนะคะอ่ะวันนี้ค่ะเราจะได้เรียนเรื่องใหม่แล้วค่ะเด็กๆค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเรียนในเรื่องของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยจบไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่กันค่ะ นั่นก็คือเรื่องของแหล่งกำเนิดแสงและการเคลื่อนที่ของแสงนั่นเองอ่ะเราเนี่ยจะเรียนด้วยกันถึงสองหัวข้อเลยนะ ไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันที่หัวข้อที่หนึ่งเลยค่ะ นั่นก็คือแหล่งกำเนิดแสงนะคะอ่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าแสงเนี่ยก็ถือว่าเป็นพลังงานในรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ เราสามารถรับรู้เจ้าพลังงานที่เป็นแสงได้ด้วยนะ แต่เด็กๆทราบไหมคะว่าเราใช้อวัยวะอะไรของเราในร่างกายที่รับรู้เจ้าแสงตัวนี้ อ่า เราใช้ตาค่ะเด็กๆคะ ดวงตาของเรานี่แหละค่ะ แสงเนี่ยทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นแสงได้โดยตรงนะคะ เอ่อ เราจะต้องมองเห็นแสงผ่านตัวกลางหรือว่าต้นกำเนิดของแสงหรือว่าแหล่งกำเนิดของแสงนั่นเองค่ะ อ่ะ แหล่งกำเนิดแสงค่ะเด็กๆคะ แสงที่เราพบเจอกันในชีวิตประจำวันนะคะ มีแหล่งกำเนิดที่ทำไมคะ แตกต่างกัน แต่มีหนึ่งสิ่งค่ะที่เขาจะเหมือนกันเลยค่ะ นั่นก็คือจะต้องส่องแสงได้นั่นเอง ไม่รู้แหละว่านี้เกิดมาจากอะไร อันนั้นเกิดมาจากอะไร อันนู้นเกิดมาจากอะไร แต่ทุกๆอันจะต้องส่องแสงได้ค่ะ อ่ะ แล้วแหล่งกำเนิดของแสงค่ะเด็กๆคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกันค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าเขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง อ่า เด็กๆไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะ มาฟังครูโบกันค่ะ เขาแบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกันนะคะเด็กๆคะ ซึ่งลักษณะที่หนึ่งค่ะ เขาใช้เกณฑ์นั่นก็คือ ธรรมชาติเป็นคนสร้างขึ้นค่ะ อ่า เกิดมาก็คือมีแสงในตัวเองเรียบร้อยแล้ว และ เกณฑ์ที่สองค่ะ นั่นก็คือ มนุษย์ค่ะ คนเราเนี่ยแหละเป็นคนทำไมคะ สร้างเขาขึ้นมา สร้างให้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมีแสงขึ้นมานั่นเองค่ะ อ่ะ เราจะมาเริ่มเรียนจาก หัวข้อนี้ก่อนเลย นั่นก็คือธรรมชาติเป็นคนสร้างขึ้นเนาะ เมื่อเราเรียนธรรมชาติสร้างเสร็จแล้ว เราถึงจะมาต่อกันในหัวข้อมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องนี้ไม่ยากค่ะเด็กๆคะ แป๊บเดียวจบแล้วเด็กๆเข้าใจแน่นอน อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีแสงขึ้นเองตามธรรมชาติเลยเนี่ย มันคืออะไร มันเป็นอย่างไร และมันมีอะไรบ้างเนาะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เอ่อมีแสงได้ด้วยตนเองนะคะ โดยอาจจะเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติก็ได้ และเออบางเออบางอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีแสงอยู่แล้วในตัวเนาะ อ่ะ เอาที่เป็นธรรมชาติจริงๆก่อน นั่นก็คือดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงจันทร์ ดวงดาว หรือปรากฏการณ์แสงเหนือค่ะเด็กๆค่ะ และสิ่งมีชีวิตที่มีแสงในตัวเองค่ะ แมลงหนึ่งชนิดค่ะ นั่นก็คือหิ่งห้อยค่ะ ที่เขาจะมีแสงสีเหลืองเนาะวิบวับเลย อยู่ที่ตรงก้นของเขานะคะ เด็กๆเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะคะ แต่ว่าน้อยมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เจ้าหิ่งห้อยเนี่ยเกือบจะหายไปแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ ครูโบเนี่ยก็ยัง เอ่อ เคยเจอแต่ว่าน้อยมากค่ะ และสองค่ะ สัตว์ชนิดที่สองนะคะ นั่นคือเป็นปลาค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยอยู่ในน้ำทะเลอยู่ในมหาสมุทรที่ลึกมากนะคะ และที่เขามีแสงเนี่ย เพราะว่าทำไมคะ ยิ่งน้ำทะเลลึกลงไปมันก็มืดใช่ไหมคะ เขามีแสงเพื่อที่จะได้นำทาง และยังสามารถ ล่อเจ้าปลาตัวอื่น หรือว่าสัตว์น้ำตัวอื่นเนี่ยมาเป็นเหยื่อให้เขาได้ด้วย อ่ะ แล้วสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะนี่คะ ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยทำให้มีแสงขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นเด็กๆเงยหน้าค่ะ มองเพดานบ้านของเรามีอะไรคะ หลอดไฟค่ะ มีเทียนไขค่ะ มีตะเกียงค่ะ มีเลเซอร์ค่ะ มีพลุค่ะ มีไฟแช็กค่ะ มีไม้ขีดค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ย แล้วมีแสงเนี่ย เยอะแยะเลยเนาะ อ่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเชื่อไหมคะว่า เรื่องแหล่งกำเนิดแสงเราได้เรียนจบกันแล้วค่ะ เห็นไหมครูโบบอกแล้วว่ามันง่ายแล้วก็เร็วมาก อ่ะ เรามาช่วยกันสรุปดีกว่าเนอะว่าไอ้เจ้าแหล่งกำเนิดแสงเนี่ย มันคืออะไรและมีกี่ประเภทและใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งเนาะ แสงคืออะไรก่อน อ่ะก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่เรารับรู้ได้ด้วยตา แต่ไม่สามารถมองเห็นได้เลยโดยตรง จะต้องมีตัวกลางมีต้นกำเนิดแสงเนาะ และไอ้เจ้าแหล่งกำเนิดแสงหรือต้นกำเนิดแสงเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สองอย่างค่ะ แล้วสองอย่างนี้ใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่ง เกณฑ์ที่หนึ่งเลยก็คือ ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ธรรมชาติสร้างขึ้นมานี้มีอะไรบ้างคะ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว แสงเหนือ หรือว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือหิ่งห้อยหรือว่าปลาที่อยู่ในมหาสมุทรอยู่ในทะเลที่มีความลึกมากๆนั่นเอง และเกณฑ์ที่สองค่ะในการแบ่งเกณฑ์อันที่สองก็คือมนุษย์นั่นแหละค่ะเป็นคนสร้างขึ้นมาเนาะ อ่ายกตัวอย่างเช่นหลอดไฟ เทียนไข ตะเกียงเลเซอร์ พลุ ไฟแช็ก ไม้ขีดแบบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วมีแสงด้วยอ่ะ เราไปต่อกันที่หัวข้อที่สองกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการเคลื่อนที่ของแสงนั่นเอง อ่ะเด็กคะ พิจารณาดูรูปภาพทั้งสามรูปนี้ค่ะที่ครูโบนำมาให้ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม เด็กๆลองเดาดูสิคะว่าแสงเนี่ยมันเคลื่อนที่เนี่ย ไปในลักษณะไหน ลักษณะที่หนึ่ง ซิกแซก สอง ตรง สาม โค้งงอเลยค่ะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ ในลักษณะที่สองนั่นเองคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แสงค่ะ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงค่ะเด็กๆค่ะ ไม่สามารถซิกแซกได้ ไม่สามารถโค้งงอได้นะคะ จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงอย่างเดียว อ่ะ มีหนึ่งการทดลองมาให้เด็กนะคะ นั่นคือแสงเดินทางอย่างไร จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราได้มาโรงเรียนนะคะ เราจะได้ทดลองกันที่โรงเรียนเนาะ แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้จะต้องเรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ แต่ครูโบสัญญาเลยค่ะว่าถ้าโรงเรียนเปิดเรียนเมื่อไหร่ครูโบจะพาเด็กๆทำการทดลองอันนี้ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะอ่ะแต่ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเราจะทำการทดลองเนี้ยจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ชิ้นที่หนึ่งเลยค่ะ นี่ก็คือเทียนไข สองคือ ไม้ขีด สามคือ กระดาษค่ะเด็กๆค่ะ แต่เป็นกระดาษแข็งนะ แล้วก็เจาะรูตรงกลางค่ะ โดยให้ตำแหน่งของรูแต่ละแผ่นเนี่ยตรงกันนะคะ แล้วก็ขนาดเท่ากัน สี่ค่ะ ดินน้ำมัน อ่ะ ทำอย่างไร เราไปดูกันดีกว่า วิธีการทดลองค่ะเด็กๆคะ อย่างแรกเลยเราจะต้องนำเจ้าดินน้ำมันค่ะ มามาร์กจุดเอาไว้แบบนี้เนาะ โดยให้แต่ละจุดเนี่ยมีระยะห่างกัน สิบ เซนติเมตรค่ะ อ่า และเมื่อเราเนี่ยมาร์กจุดเจ้าดินน้ำมันครบหมดแล้วนะคะเด็กๆ เราก็จะไปสู่ในขั้นตอนที่สองค่ะ นั่นก็คือเด็กๆเนี่ยนำกระดาษค่ะมาปักลงไปในเจ้าดินน้ำมันที่เราเนี่ยได้มาร์กจุดเอาไว้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม แผ่นด้วยกัน และเมื่อเด็กๆเนี่ย เอ่อเอากระดาษเนี่ยปักลงไปในดินน้ำมันแล้วนะคะ หลังสุดเลยค่ะ ให้เป็นเจ้าเทียนไขอยู่หลังสุดนะคะ แบบนี้ อ่า และเมื่อเด็กๆเนี่ย ทำการวางทุกอย่างลงไปเสร็จแล้วค่ะ ตามตำแหน่งของเราแล้ว เด็กๆก็จะต้องจุดเทียนไขของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆ นี่จุดเทียนไขแบบนี้นะ ให้สว่างไสวแบบนี้ แล้วเด็กๆดูค่ะว่าเด็กๆสามารถมองเห็นแสงไหมคะ ที่ตรงกลางรูที่กระดาษที่เราเจาะกันไว้ อ่า เด็กๆสามารถมองเห็นแสงได้นะคะ ตรงนี้ อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าครูโบค่ะทำการ เลื่อนกระดาษไม่ให้ตรงกันค่ะ ไม่ให้ทั้งสามแผ่นนั้นตรงกัน เด็กๆจะยังสามารถมองเห็น เอ่อ แสงของเจ้าเทียนไขเนี่ยผ่านรูของกระดาษได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้นะคะ เราจะมองเห็นแค่กระดาษแผ่นแรกเท่านั้นค่ะ ที่ยังตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิมเนาะ แต่อีกสองตำแหน่งนี้ค่ะ เราไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะแสงจะมาถึงแค่ตรงนี้นะ กระดาษอีกสองแผ่นตรงนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ที่เดิมแล้วนะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเห็นแสงได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแสงมันเดินทางเป็นเส้นตรงอย่างเดียว พอเราขยับกระดาษแล้วเนี่ย แสงมันไม่ซิกแซกไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นแสงนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาสรุปผลการทดลองของเราดีกว่า อ่ะ เด็กๆดูจากภาพที่หนึ่งนะคะ ที่ครูโบ เขียนไว้ให้ อ่ะ นี่ภาพที่หนึ่งค่ะ เห็นไหม เมื่อเราตั้งกระดาษให้เป็นแถวตรงกัน เราสามารถมองเห็นแสงได้ผ่านจากรูของกระดาษที่เราทำไว้เนาะ เพราะทำไมคะ แสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ ทำให้เรามองเห็นแสงได้ ส่วนในภาพที่สองค่ะ เมื่อเราขยับกระดาษไม่ให้ตรงกัน เราจะไม่สามารถมองเห็นแสงผ่านเจ้ารูของกระดาษที่เราเจาะไว้ได้นะคะ เพราะว่าแสงไม่สามารถเดินทางเป็นซิกแซกหรือว่าโค้งได้นะคะ เราจะมองเห็นแสงผ่านแค่กระดาษแผ่นแรกเท่านั้นค่ะ ที่เขาทำไมคะอยู่ตรงเทียนไขนั่นเอง ส่วนอีกสองแผ่นตรงนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะแสงเดินทางเป็นเส้นตรงนั่นเองค่ะ อ่า มาค่ะเด็กๆคะเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมนะเราเนี่ยถึงมองเห็นแสงเป็นเส้นตรง จริงๆแล้วค่ะเด็กๆคะแสงเนี่ยเขาสามารถเคลื่อนที่เดินทางได้ทุกทิศทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้ออกตกได้หมดเลยค่ะ แต่เขามีข้อจำกัดหนึ่งข้อค่ะเด็กๆคะนั่นก็คือเขาเดินทางเป็นเส้นตรงได้อย่างเดียวค่ะ เราไม่สามารถมองแสงเป็นซิกแซกได้นะคะอะถ้าเด็กๆไม่เชื่อเด็กๆลอง ยิงเลเซอร์ก็ได้ค่ะ หรือว่าไฟฉายก็ได้ มันจะทำไมคะลำแสงของเขาจะออกเป็นตรงไปอย่างเดียวนะคะ ไม่มีไฟฉายอันไหนที่คดงอหรือว่าซิกแซกซิกแซกได้นะคะเด็กๆคะ อันนี้เนี่ยเป็นข้อจำกัดของแสงเขานั่นเองเนาะ อ่ะเด็กๆคะ จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องของแหล่งกำเนิดแสงและการเคลื่อนที่ของแสง เป็นยังไงคะเด็กๆสั้นเร็วกระชับใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์ของสุขหรรษา และเรื่องที่สองค่ะ เด็กๆจะไม่มีการบ้านสำหรับเรื่องแหล่งกำเนิดแสงและการเคลื่อนที่ของแสงนั่นเอง เท่ากับว่าวันศุกร์นี้เด็กๆไม่ต้องทำการบ้านไม่มีการบ้านนั่นเองค่ะ แต่วันอาทิตย์ครูโบขอนัดเจอเด็กๆนะคะ เวลาเดิม สิบโมงเช้าเราจะมาเจอกันนะคะ แล้วเราจะช่วยกันทบทวนเรื่องที่เราเรียนมาตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยเนาะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ครูโบเนี่ยก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในวันอาทิตย์นะคะเด็กๆคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย